สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Hello KR Series ก็มีซีรีส์เรื่องสืบรักจากกลิ่นมาสปอยให้ฟังกันแบบสั้นๆนะคะ เริ่มต้นขึ้นที่คดีบาร์โค้ดเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง คดีนี้แปลกมาก ฆาตกรจะใช้มีดกรีดที่ข้อมือของเหยื่อเป็นรูปคล้ายบาร์โค้ด ฆาตกรจะสุ่มเลือกเหยื่อโดยไม่มีเหตุผล เขาเป็นพวกโรคจิต ก่อนที่จะลงมือฆ่าเหยื่อ เขาจะจับเหยื่อไปขัง และบังคับให้เหยื่อเขียนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของตนเอง ลงในไดอารี่ทุกวันเพื่อให้เขาอ่านเป็นเวลาเจ็ดวัน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวนางเอกเมื่อสี่ปีก่อน ในคืนวันเกิดเหตุ นางเอกกลับบ้านมา เราต้องพบกับเหตุการณ์ที่พ่อและแม่ เป็นเหยื่อของฆาตกรบาร์โค้ด ฆาตกรกำลังบีบคอเธอเพื่อฆ่าปิดปาก แต่โชคดีที่เสียงนาฬิกาดังตอนสี่ทุ่ม ทำให้เธอวิ่งหนีออกจากบ้านได้ทัน เธอเห็นหน้าฆาตกรชัดเจน แต่ก็โชคร้ายที่เธอวิ่งหนีมาโดนรถชนอย่างจัง นางเอกอาการสาหัสเป็นเวลาเดียวกันกับที่น้องสาวของพระเอกได้รับอุบัติเหตุรถชน ต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดียวกันกับนางเอก น้องสาวของพระเอกมีชื่อว่าชเวอึนซอนเหมือนกันกับนางเอก ฆาตกรตามมาฆ่านางเอกที่โรงพยาบาล เขาคว้าป้ายชื่อนางเอกที่ติดเสื้อนักเรียนไว้ได้ เขาเลยรู้ว่าเธอชื่อชเวอึนซอน แต่ฆาตกรเป็นโรคไม่รู้ใบหน้า เขาอาศัยการสังเกตจากน้ำเสียงและบุคลิก พอมาที่โรงพยาบาล เขาได้ตามหาชื่อชเวอึนซอน ไล่ตามเตียงคนไข้ แล้วก็เจอเตียงคนไข้ชื่อชเวอึนซอน แต่เป็นน้องสาวของพระเอก ฆาตกรจึงฆ่าปาดคอ เพราะคิดว่าเป็นนางเอก ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น พระเอกก็กลายเป็นคนสูญเสียประสาทสัมผัสเกือบทั้งหมด เขาไม่รู้สึกเจ็บ เขาไม่ได้กลิ่น หรือรับรู้รสชาติอาหารได้เลย พระเอกสัญญากับตัวเองจะตามล่าคนร้ายที่ฆ่าน้องสาวให้ได้ เขาก็มาสมัครเป็นตำรวจ และพยายามทำทุกทาง เพื่อให้ได้เข้าทีมตำรวจสืบสวน คดีฆาตกรรมบาร์โค้ด แต่ก็ยังไม่มีผลงานเป็นที่เข้าตา นางเอกหลังจากที่รถชนนอนสลบไปเกือบเจ็ดเดือน เมื่อฟื้นคืนสติพบว่าตัวเองมีอาการแปลกๆ คือสามารถเห็นกลิ่นต่างๆได้ และมีตาข้างหนึ่งกลายเป็นสีเขียว และที่สำคัญนางเอกความจำเสื่อม นางเอกแค่รู้ว่าตัวเองชื่อโอโชริม อยู่กับพ่อสองคน พ่อเธอทำงานเป็นพนักงานรปภซึ่งในอดีตเขาเป็นตำรวจ ทำงานสืบสวน รับผิดชอบคดีการตายของพ่อและแม่นางเอก เขาลาออกและรับเลี้ยงนางเอกเป็นลูก เพราะเขาเองก็เคยมีลูกสาว แต่ตายไปแล้ว หากลูกเขายังมีชีวิตอยู่ ก็คงอายุไล่เลี่ยกับนางเอก ปัจจุบันพรหมลิขิตทำให้พระเอกและนางเอกมาพบกันจากอุบัติเหตุรถชน ขณะที่พระเอกกำลังตามจับคนร้าย นางเอกใช้ความสามารถในการมองเห็นกลิ่นช่วยพระเอกจับคนร้ายได้ นางเอกที่ตอนนี้เป็นนักแสดงตลกฝึกหัดกำลังหาคนมาแสดงตลกล้อเลียนคู่กัน เพื่อมาออดิชั่น เจอเข้ากับพระเอกที่ต้องทำผลงานจับคนร้ายเพื่อปิดคดี ทั้งคู่จึงตกลงกัน โดยที่พระเอกจะช่วยแสดงตลกคู่กับนางเอก แลกกับการที่นางเอกใช้ความสามารถในการมองเห็นกลิ่นช่วยพระเอกสืบคดี แล้วพระเอกก็ได้มีโอกาสไปช่วยสืบคดีจูมารี แฟนของเชฟควอนแจฮีชื่อดัง และเป็นนางแบบที่หายตัวไป นางเอกช่วยพระเอกจนหาพบว่าจูมารีกลายเป็นศพที่อยู่ในรถตกลงไปในน้ำ ที่ข้อมือของจูมารีโดนกรีดเป็นสัญลักษณ์บาร์โค้ด แล้วพระเอกที่เป็นคนไขปริศนานี้ก็ได้รับการยอมรับและแต่งตั้งให้ร่วมทีมสืบสวนคดีฆาตกรรมบาร์โค้ด แล้วก็มีคดีฆ่าคนตายคล้ายๆกับคดีบาร์โค้ดโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ การสืบสวนคดีก็เริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อทีมสืบสวนเริ่มพุ่งเป้าไปที่หมอชอนแบ็กยอง ผอ.โรงพยาบาล เขารู้ความลับว่านางเอกคือชเวอึนซอนในอดีต หมอชอนที่กำลังจะย้ายไปแอฟริกา เขาบังเอิญได้รู้ว่าใครคือฆาตกร แต่ก็ยังไม่ทันได้บอกตำรวจ เขาก็หายตัวไป ฆาตกรรู้ตัวก่อน ทำให้หมอชอนกลายเป็นเหยื่อของฆาตกรอีกราย ก่อนตายหมอชอนได้พูดเป็นปริศนากับคนร้ายว่าปลาทองต้องได้พบกับชายผู้เปล่าเปลี่ยว ศพของหมอชอนถูกพบหลังจากที่หายตัวไปนานเจ็ดวัน พระเอกและทีมสืบสวนทำงานกันอย่างหนัก วางแผนจนสืบได้ว่าฆาตกรคือคนใกล้ตัวแน่นอน แต่ก็ยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ เพราะฆาตกรวางแผนฉลาดแยบยลมาก ฆาตกรเดาจากปริศนาที่หมอชอนทิ้งไว้ เขาคาดว่าชเวอึนซอน พยานที่เห็นเขาในคืนนั้น น่าจะยังมีชีวิตอยู่ แล้วเขาก็เริ่มตามหาชเวอึนซอน และเมื่อความจริงใกล้เปิดเผย พระเอกกลับต้องถูกถอดจากทีม เพราะมีกฎห้ามคนในครอบครัวของเหยื่อร่วมสืบคดี แต่พระเอกก็ยังพยายามตามจับคนร้าย โดยขอเข้าร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาพานางเอกมาแนะนำ และจะใช้ความสามารถของนางเอกช่วยสืบคดี ทีมสืบสวนก็วางแผนลวงฆาตกรให้ออกมาปรากฏตัว ฆาตกรที่ตามหาชเวอึนซอนก็ได้รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ คือนางเอกนั่นเอง เขารู้ว่านางเอกความจำเสื่อม และกำลังพยายามฟื้นความทรงจำกับเพื่อนเก่า เขาลักพาตัวนางเอกจับไปขัง แต่ก็เจอแผนซ้อนแผนของทีมสืบสวน กลายเป็นว่าคนที่เขาจับตัวไปคือยอมมีหัวหน้าทีมสืบสวน เมื่อเขาจับเธอไปขังในห้องลับชั้นใต้ดิน เขาจึงรู้ตัวว่าจับผิดคนมา ฆาตกรบังคับให้ยอมมีหัวหน้าทีมสืบสวน เขียนบันทึกไดอารี่ชีวิตของเธออย่างละเอียดภายในหกวัน ถ้าเธอไม่เขียนเขาก็จะฆ่าเธอทันที ส่วนพระเอกและทีมสืบสวนก็บุกไปบ้านฆาตกร แต่ก็ไม่เจอห้องลับที่ขังหัวหน้าทีมยอมมี พวกเขาหาทางช่วยหัวหน้าทีม ซึ่งถูกขังอยู่ในบ้าน แต่ก็ยังตามหาไม่เจอ พอครบวันที่เจ็ด ฆาตกรกำลังฆ่ายอมมีหัวหน้าทีม ด้วยการปล่อยแก๊สพิษเข้าไปในห้อง แต่พระเอกและทีมสืบสวนมาช่วยไว้ได้ทัน ฆาตกรก็ถูกจับตัวไว้ได้ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด รถที่ฆาตกรนั่งไปเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำ ทุกคนคาดว่าฆาตกรน่าจะตายไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฆาตกรก็กลับโผล่มา แล้วลักพาตัวนางเอกไปในวันแต่งงานของเธอ ฆาตกรต้องการฆ่าพระเอกก่อน จึงจับตัวนางเอกไว้เป็นตัวประกันที่เรือนหอของพวกเขา เพื่อให้พระเอกมาช่วย แล้วฆาตกรก็แอบวางระเบิดไว้ที่เรือนหอของพวกเขา แต่พระเอกรู้ทันว่านางเอกไม่ได้ถูกจับในห้องที่เป็นเรือนหอ แต่เป็นอีกห้องนึงที่เป็นห้องตัวอย่าง เขาสังเกตจากจุดที่แตกต่างคือกรอบรูป ตำรวจที่รู้ว่าฆาตกรคอยเฝ้าดูจากตึกตรงกันข้าม ก็ใช้แผนให้ฆาตกรตายใจ โดยใช้ระเบิดปลอมให้กระจกแตก แซงว่าพระเอกถูกระเบิดตายในห้องแล้ว ส่วนพระเอกก็รีบวิ่งไปช่วยนางเอก แล้ววิ่งไล่ตามฆาตกรไปบนดาดฟ้า พระเอกที่จับตัวฆาตกรไว้ได้ ตอนแรกเขากะจะฆ่าฆาตกรทิ้ง แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจให้เป็นเรื่องของกฎหมาย แต่จังหวะที่พระเอกเผลอ ฆาตกรโยนดินใส่หน้าพระเอก แล้วใช้ท่อเหล็กฟาด และดันจะให้พระเอกตกตึก พระเอกที่เกือบเสียท่าใช้จังหวะเบี่ยงตัวจนฆาตกรตกตึกลงไปตายเสียเอง แล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้กลายเป็นคู่รักนักสืบที่ช่วยไขคดีต่างๆได้สำเร็จ